หลายคนน่าจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้กันใช่ไหมครับ เราออกกำลังกายโดยหวังผลว่าเราอยากจะพัฒนากล้ามเนื้อให้ใหญ่ขึ้น อยากยกให้ได้มากขึ้น หนักขึ้น แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผลลัพธ์ก็ออกมาได้ไม่ได้ตามที่หวังนะครับ ถ้าหากคุณเคยเป็นแบบนี้เนี่ยอาจเป็นเพราะว่า เราเนี่ยไม่ได้ให้เวลาร่างกายเนี่ยได้พักผ่อนและฟื้นตัวอย่างเพียงพอนั่นเองนะครับ การพักผ่อนและการฟื้นตัวเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งของโปรแกรมการออกกำลังกายและการฝึกกีฬาต่างๆนั่นเองนะครับ เพราะว่าเมื่อเราเนี่ยออกกำลังกายกล้ามเนื้อจะเกิดการฉีกขาดเล็กๆนะครับ ซึ่งร่างกายของเราเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมและเสริมสร้างทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยพัฒนาและแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะครับ หากเราไม่มีการพักผ่อนและพักฟื้นให้เพียงพอเนี่ย หรือเราออกกำลังกายในกลุ่มกล้ามเนื้อมัดเดิมซ้ำๆเนี่ย จะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยฉีกขาดสะสมนะครับ และนำไปสู่ การบาดเจ็บได้นะครับ ซึ่งมันทำให้ใครๆหลายๆคนเนี่ย ล้มเลิกเป้าหมายและหมดไฟในการออกกำลังกายไปเลยนั่นเองนะครับ แล้วเราจะแน่ใจได้อย่างไรนะครับว่าร่างกายของเราเนี่ย ได้พักผ่อนและมีเวลาพักฟื้นเพียงพอนะครับ สิ่งแรกที่ทุกคนทำได้และเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือ เราต้องแน่ใจว่าเรานอนหลับเพียงพอนั่นเองนะครับ เพราะตอนเรานอนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายมีการซ่อมแซมร่างกายมากที่สุด แถมยังเป็นการเติมพลังเพื่อใช้ในวันต่อไปอีกด้วยนะครับ ลองสังเกตตอนเรานอนไม่พอนะครับ สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือ เราจะไม่สดชื่น ตามมาด้วยอาการเมื่อยล้า แล้วก็เอื่อยเฉื่อยทั้งวัน ทำให้เราเนี่ยไม่มีแรงออกกำลังกาย หรือว่าแม้กระทั่งการทำงานอื่นๆเนี่ยก็ทำได้ไม่มีประสิทธิภาพมากพอนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเลยก็คือ นอนให้เพียงพอนะครับ คราวนี้เนี่ยเราลองมาดูตารางการออกกำลังกายกันนะครับ สิ่งที่คนเราทำผิดพลาดอย่างแรกก็คือเราออกกำลังกายในท่าเดิมเนี่ยซ้ำๆหรือว่ากลุ่มกล้ามเนื้อมัดเดิมเนี่ยซ้ำๆนะครับ ทำให้เสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้นะครับ ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ ควรให้กล้ามเนื้อในกลุ่มนั้นๆเนี่ยได้พักอย่างเพียงพอนะครับ โดยเราจะพักกลุ่มกล้ามเนื้อที่เล่นไปแล้วอย่างน้อยเนี่ย 48 ถึง 72 ชั่วโมงนะครับ โดยเราสามารถจัดตารางให้มีการพักกลุ่มกล้ามเนื้อที่เล่นไปแล้วเนี่ยได้ด้วยการนำโปรแกรมการออกกำลังกายกลุ่มกล้ามเนื้อมัดอื่นเนี่ย มาคั่นสลับกันไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันแรกเราเล่นกลุ่มกล้ามเนื้ออก วันต่อมาเนี่ย ก็เปลี่ยนให้เป็นเล่นกลุ่มกล้ามเนื้อหลังนะครับ เพื่อเป็นการพักกลุ่มกล้ามเนื้ออกไปในตัวนั่นเองนะครับ ตารางส่วนใหญ่ที่คนชอบเล่นก็จะเป็น อก ไหล่ หลัง แขน ขา แล้วก็ท้องนะครับ แล้วก็พัก 1 วันนะครับ แล้วก็วนทำตามโปรแกรมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย ตารางที่เขาแนะนำกันส่วนใหญ่ก็จะเป็น full body 3 วันต่อสัปดาห์นะครับ ก็คือ ออกกำลังกาย 1 วันพัก 1 หรือว่าพัก 2 วันนะครับ ใน 1 อาทิตย์เนี่ย เราจะมีวันพัก 4 วัน แล้วก็ออกกำลังกาย 3 วันนั่นเองนะครับ และยังมีโปรแกรมอื่นๆอีกนะครับ มากมายเลย เราสามารถจัดตารางให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราได้เลย แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องแน่ใจว่ากลุ่มกล้ามเนื้อที่เราเล่นเนี่ย ได้พักฟื้นฟูอย่างเต็มที่นะครับ ทีนี้เมื่อเรามีตารางการออกกำลังกายที่จะทำให้เราไม่บาดเจ็บแล้วใช่ไหมครับ เราจะมาดูกันว่ายังมีวิธีไหนอีกที่จะสามารถฟื้นตัว กล้ามเนื้อของเราได้อีกนะครับ ซึ่ง วิธีนั้นก็คือ Active Recovery นะครับ หรือว่าการออกกำลังกายที่มีความเข้มข้นต่ำ โดยเป็นการช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะครับ ไปยังกล้ามเนื้อ ช่วยลดการสะสมของกรดแลคติก ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการปวดและเมื่อยล้านะครับ ทำให้ส่งเสริมการฟื้นฟูของกล้ามเนื้อได้นั่นเองนะครับ ตัวอย่างการออกกำลังกายก็จะเป็นโยคะ หรือว่าการ stretching คาร์ดิโอเบาๆ หรือว่าพิลาทิสก็ได้นะครับ โดยเราสามารถ เอาการออกกำลังกายเหล่านี้เนี่ยไปทำในวันที่เราพักได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะทำทุกวันเลยก็ได้นะครับ ยิ่งดี เพราะถึงแม้เราจะไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ แต่การทำงานของคนส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในท่านั่งนานๆ หรือว่าก้มนานๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องมีการยืดกล้ามเนื้อทุกวันนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคที่มาจากการนั่งนานๆ หรือว่าก้มนานๆนะครับ และนี่ก็เป็น วิธีที่จะช่วยให้เราสามารถพักฟื้นและพัฒนาร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ สรุปวิธีที่จะช่วยพักฟื้นร่างกายของเราอีกครั้งนะครับ 1. นอนหลับให้เพียงพอนะครับ 2. พักกลุ่มกล้ามเนื้อที่เล่นไปแล้วอย่างน้อย 48-72 ชั่วโมงนะครับ โดยการจัดตารางให้มีการเวียนกลุ่มกล้ามเนื้อเล่นกันไปนะครับ 3 ก็คือ Active Recovery นะครับ คือการออกกำลังกายที่มีความเข้มข้นต่ำนะครับ ในวันที่พักหรือว่าสามารถทำได้ทุกวันเลยนะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายเนี่ยที่อยากจะบอกก็คือ ควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อนนะครับ และพักฟื้นร่างกายพอๆกับการออกกำลังกายจริงๆนะครับ การพักผ่อนและการนอนหลับให้เพียงพอเนี่ย ไม่เพียงแต่จะทำให้เป้าหมายการออกกำลังกายของเราก้าวหน้าอย่างเดียวนะครับ แต่ยังช่วยทำให้ ชีวิตความเป็นอยู่ของเราเนี่ยดีขึ้นอีกด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าหากเนื้อหานี้มีประโยชน์ ก็ฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ